สวัสดีค่ะ FC ตอนนี้ก็มาถึงฟาร์มแล้วนะคะ ฟาร์มเดิมฟาร์มเดิมค่ะ เถ้าแก่ชื่อฟาร์มว่าอะไรนะคะ
โชคพันยางคำปะไหล
โชคพันยางคำปะหลายนะคะ ปีที่แล้วก็มาตรงนี้นะคะ โตหมดแล้ว ที่ปลูกปีที่แล้วเอาไปลง 1,800นะคะ 1,800 ต้น
ปีที่สอง
ใหญ่หมดแล้ว
แค่นี้มันตาย
สูง1.50 เมตรถึง2 เมตร บางต้นก็ตายเพราะดินมันเป็นเชื้อราค่ะ
แต่บ้านพี่เนี่ยโชคดีดินมันดีครับดินฟูมันจะโตเร็วถ้าพวกปลูกดินนานนี่อาจจะไม่ถึงขนาดท่วมหัว
เถ้าแก่ก็ให้ความรู้ดีมากนะคะ
ก็ว่าอยู่แล้ว
เพราะว่าเป็นคนใต้เป็นคนที่เอาพันยางมาลงเองเลย
โตเร็วงามครับ จะตายไปประมาณ100
อาจจะพวกปลวกพวกมันปูมันจะมี
พัน
ตอนนี้มี2 ราคา
ปูมันคือปลวก
มีอยู่ที่35แล้วก็40 บาทนะคะ
ปลูกตอนนั้นปลูกมันก็มันเน่า
แม่เอาราคา40 บาทไปค่ะ
ตาย เลี้ยงแล้วโลก
เอาราคา 40ไป จะได้โตไวๆ เอาไปแซมด้วยแล้วก็เอาไป
โตไว้ถ้า
ปลูกเพิ่มด้วยนะคะ
เราดูแลถึงบางที6 ปีก็ถึงเกรดได้แต่ว่าถ้าเราเน้นอายุมันเกิดก็คือรออีกปีมันก็จะโตขึ้นนะ
ยางงามมากตรงนี้ ก็จะมีอีกหลายๆที่นะคะ จะอยู่ที่ราคา35 38 บาท 40 บาทประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้ฝนลงใหม่ๆ ถ้าพฤษภาไม่แน่ว่าราคาจะขึ้นอีกไหม
ของฟองบอก
ก็เลยต้องมาเอาไปเลี้ยงไว้ก่อน เพราะว่า
ก็เหมือนเพราะว่าคนจนนั้นมาไม่ได้
อยากให้มันโตไวๆ
เรื่อง
ถ้าฝนลงก็ จะได้ลงเลย
เพราะว่าก็ได้อยู่ยาวจน
เมื่อคืนที่กกอกก็ฝนลงหนักอยู่นะคะ
ก็ เหรียญอยู่ได้ซื้อมา 3 ปีเลย
แต่ว่า ที่อยู่สวนเราที่บ้านมะนาว ฝนไม่ตกค่ะฝนไม่ตก
ผมก็อิจฉาแล้วตอนนี้มีที่เยอะ
เยอะครับ
ปั๊มน้ำมันที่ปากแดงที่เขาก็อยู่บ้านหนองคอเหมือนกัน ของเราที่อยู่
ตอนนี้ยางพาราก็ยางกรีดนะคะ ยางก้อนถ้วยก็ขึ้นราคาอยู่
ที่ภาค
ก็ยังดีกว่าที่เราจะปลูกมัน
กว้าง
ว่าเป็นที่กว้างเยอะ
ปลูก
กว้าง
อย่างอื่นนะคะ
ที่สำหรับพื้นที่เพาะปลูกเยอะมาก
มันต้อง ดายหญ้า
แต่แถวบ้าน
แล้วก็พ่นยาฆ่าหญ้าบ่อยๆเยอะๆไม่ดีค่ะ แต่ว่า
แต่บ้านที่ของ
ถ้าเราปลูกยางพาราก็เอาหญ้าออกแค่ตรงโคนต้นแล้วก็ไถได้ค่ะ
พอดีน้อง น้องก็
ตรงกลางร่องไถหญ้าทิ้งไปเลย
บอกว่าของพี่ก็อยู่ใกล้ๆของพวกผมแหละ
แต่ของผมอยู่ข้างบนของเขาอยู่ข้างล่าง เก็บลงมาอยู่
ที่นี่ยางงามค่ะ
ที่เขาสวยที่เขา
เขาปลูกทุเรียนด้วยพ่อ
ปลูกทุเรียนอยู่ในบ้าน
ดู
ปีที่แล้ว ก้ายาง40 บาท
ผมก็บอกว่า
งามมากนะ งามกว่าปีนี้นะคะ แต่ว่า
ดีเหมือนกัน
ตอนนั้นคือเรามาเอาตอนเดือนพฤษภาแล้ว นี่ก็ไปเลี้ยงไว้สักเดือนหนึ่งค่ะ รอให้ฝนลงจริงๆจังๆก่อนจะได้เสี่ยงตายน้อย ความเสี่ยงมันก็น้อยลงอะนะคะ ต้องรีบมาเอาแต่หัวปีเด้ เอาไปเลี้ยงไว้ค่ะ เมื่อวานก็ขึ้นไปตัดแต่งกิ่งยางนะคะ ยางสูง1.50 เมตร 2 เมตรแล้วนะคะ ที่สวนยางแม่นะคะ บางต้นก็คือตายก็ไม่ต้องพูดถึงไม่มีโอกาสสูงอีกแล้วนะ
ตอนนี้นะครับผมเดินที่ประมาณ
ที่นี่อยู่ใกล้ๆมุกดาหารเองนะคะ
8 เมตร ขาย
แต่
แต่ไม่ได้เท่าไหร่
นู่นก็ แบ่งกันไล่
ไปก็จะต้องเอาก้ายางไปลง
ผมซื้อได้ดีอยู่
ซื้อได้ถูก
แต่ข้างหน้ามันกี่เมตรแต่ลึก 6 เมตร แต่มันกว้าง
วันนี้เอาไป
ก่อนเขาขาย
220 ต้นก่อนค่ะ
ไม่เอา
แต่น่าจะไม่พอ
ขายว่าสาม
น่าจะต้องการอีกสัก100ต้น
ยาว
เดี๋ยวไว้เก็บตังค์อีกค่อยมาเอาอีกนะ
ผมว่าผม คือเขาซื้อที่สวน ถ้าเป็นที่สวนไร่เป็นแสนนึง
สำหรับคลิปนี้ก็ทำไว้เท่านี้ค่ะ ทำมาฝากทุกๆคนนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาขายผ้าได้เต็มที่สักเท่าไหร่ ก็มัวแต่ยุ่งกับ สวนยางอยู่ แล้วก็ ปัญหาจิปาถะ เรื่อยๆนะคะ
ต้นสักต้นนะป้าผมอยู่ทวีสินอันไม่
อาจจะ ร้านผ้าอาจจะไม่ค่อยเต็มที่สักเท่าไหร่
อัน
เพราะว่าเวลามาทำงานเกี่ยวกับการเกษตรอย่างนี้นะคะ ขึ้นไปที่ไร่ที่สวนยางมันจะไม่มีสัญญาณนะคะ ตอบแชทลูกค้าไม่ค่อยได้นะคะ รับสายไม่ได้นะ
ไม้เก็บก็ออก
ก็จะส่วนมากก็จะทิ้งโทรศัพท์ไว้ที่รถ คือเราจะจอดรถไว้ที่บ้านป้า แล้วก็ ขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปอีกทีค่ะ ไปที่ไร่อะนะคะ แล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นไป จะทิ้งโทรศัพท์ไว้ที่รถ เพราะว่าขึ้นไปก็ไม่มีสัญญาณ นะคะ ก็ต้องขอโทษ FC ด้วย ขอโทษลูกค้าร้านผ้าด้วยที่ไม่เต็มที่สักเท่าไหร่นะคะ ก็จะพยายามให้ดีที่สุดนะคะสำหรับคลิปนี้ทำไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณFC ทุกคนที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่สนใจต้นพันธุ์ยางพารานะคะ แถบมุกดาหารก็มาที่นี่ได้นะคะ ที่โชคพันยางบ้านคำปะหลายนะคะ เท่าแก่คนนี้เลยค่ะ คนเสื้อสีน้ำเงินนะคะสำหรับคลิปนี้ทำไว้เท่านี้สวัสดีค่ะ